โรคโควิด-19 คือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาชนิดที่มีการค้นพบล่าสุด ซึ่งไวรัสโคโรนาและโรคโควิด-19 ที่พบนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จัก ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน ในเดือนธันวาคม ปี 2019 ขณะนี้โรคโควิด-19 มีการแพร่ระบาดใหญ่ไปทั่ว ส่งผลกระทบแก่หลายประเทศทั่วโลก อาการทั่วไปของโรคโควิด-19 ที่พบมากที่สุดคือ ไข้ ไอ และอ่อนเพลีย ผู้ป่วยส่วนมาก 80% หายป่วยได้โดยไม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ประมาณ 1 ใน 5 ของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 มีอาการหนักและหายใจลำบาก ผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวเช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือมะเร็ง มีแนวโน้มที่จะมีอาการป่วยรุนแรงกว่า การติดเชื้อโรคโควิด-19 แพร่ทางละอองฝอยหรือสารคัดหลั่ง ซึ่งเป็นช่องทางหลัก ระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยไอ จาม เมื่อร่างกายสูดดมสารคัดหลั่งเหล่านี้ก็จะติดเชื้อ โดยมีระยะฟักตัว 2-14 วัน 7 วิธีเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing 1. ยืน นั่ง ห่างกัน 1.5 ถึง 2 เมตร 2. งดการรวมตัวกันในสถานศึกษา ที่ทำงาน หรือสถานบันเทิงต่างๆ 3. รับประทานอาหารที่เป็นชุดสำหรับทานคนเดียว หลีกเลี่ยงการร่วมสำหรับผู้อื่น 4. เปลี่ยนระบบการทำธุรกิจโดยใช้ทางออนไลน์ และติดต่อทางโทรศัพท์เป็นหลัก 5. หันมาเรียนออนไลน์แทนการเรียนในชั้นเรียน และเลี่ยงการจัดประชุมใหญ่ที่มีการรวมจำนวนมาก 6. จัดให้จองหนังสือออนไลน์ในห้องสมุด หรืออ่านแบบอิเล็กทรอนิกส์ 7. ลดความหนาแน่นในลิฟต์ เน้นการเดินขึ้นลงบันได